สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ปุ๋ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือรายการ Give Me 5 Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในที่ทำงานนะครับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกคนเลย ไม่ว่าจะทำงานมานานแล้วทำงานมาสักระยะหนึ่งหรือว่าเป็น first jobber ก็เรียนรู้ไปด้วยกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่เรียนรู้แล้วมีไอเดียดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างของ
อืม
YouTube Channel ตรงนี้ได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่อยากฟัง อยากเห็น <chuckles> อยากเห็นคอมเมนต์ของหลาย
อยากฟังอยากฟังนะครับ
ๆ ท่าน แล้วก็แชร์ประสบการณ์
วันนี้ครับอาจารย์ปุ๋ยเราจะมาพูดคุยถึงคำหนึ่งคำที่ยุคสมัยนี้ฮิตเหลือเกินนะครับทำได้บ้างไม่ได้บ้าง
อือฮึ
แต่ว่าก็ฮิตเหลือเกินนั่นก็คือคำว่า
อืม
sympathy empathy นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าแปลเป็นไทยก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา ผมเน้นไปที่คำว่า empathy แล้วกัน
อืม ค่ะ
คำนี้มันสำคัญยังไงอาจารย์รู้สึกขึ้นมาเป็น word ในยุคนี้เลยครับ
ค่ะ คำนี้จริง ๆ แล้ว คือในสังคมอย่างที่บอกเนาะ มันเริ่มห่างกันขึ้น เพราะว่าความที่มี Social Media
อืม ครับ
คนมันโฟกัสที่ตัวเอง
อืม
มันก็เลยปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนน่ะไม่ค่อยมี
อืม
มันก็เลยทำให้คำว่า Empathy หรือว่าภาษาไทยเราที่ใช้ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืม ครับ
มันขาดหายไปจากสังคมเหมือนกัน
อืมถ้าคำนี้ต้องค่อยๆคิดค่อยๆนึกตามไปเนี่ยคือเอาใจเขาลองนึกถึงว่ามีหัวใจสีชมพูดวงหนึ่งเนาะ
อือฮึ
มาใส่ใจเรา
ค่ะ
แหมมันก็จะดิ้นดุกดิกดุกดิกขัดๆอยู่เหมือนกันเนาะ
ไม่รู้เต้นจังหวะเดียวกับเราหรือเปล่าด้วย
ใช่นั่นน่ะสิ
แล้วใส่ได้พอดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
บางครั้งใจของเขาก็อาจจะร้อนกว่าหรือใจของเขาก็อาจจะโตกว่าหรือใจของเขาอาจจะ
อืม
เหี่ยวกว่าไม่พร้อมกว่าแต่ถ้าเราได้เข้าไปเข้าใจเขาเนาะอาจารย์เนาะอ๋อถ้าเหี่ยวเหรอเดี๋ยวเราค่อยๆปั๊มลมเข้าไปเนาะ
อืม ค่ะ
เออถ้าหัวใจพองโตอุ๊ยขอยืมมาใช้บ้างสิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อือฮึ
มันก็จะทำให้มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นไหมครับอาจารย์
ใช่ มันจะเชื่อมโยงต่อด้วยค่ะคุณโต้ง พอเราเข้าอกเข้าใจแล้วเราก็จะเห็นอกเห็นใจ
เออคำนี้
อืม มันเป็น step มันเป็น
นี่เอง
step ขั้นตอนเลยค่ะ
ครับผม ในที่ทำงานเนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะครับที่เช้ามาวันหนึ่งเราไปที่ออฟฟิศกดลิฟต์เข้าไปแล้วไปที่แผนกแล้วนะครับนั่งที่โต๊ะผมว่ากระบวนการเอาใจเขามาใส่ใจเราเริ่มได้ตั้งแต่สตาร์ตงานเลยใช่ไหมครับอาจารย์ตรงนี้ยังไงดีบ้างครับอาจารย์พาเราทัวร์ออฟฟิศนิดหนึ่ง
อือฮึ อา สมมุติคุณโต้งนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานใช่ไหมคะ
ครับ
สมมุติจริง ๆ ก่อนกลับบ้านเมื่อวานนี้ โต๊ะคุณโต้งเรียบร้อยกริบ
อืมกริบ
เก็บของทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีอะไร
ครับ
แต่เช้ามาดันมีเศษขยะ
อืม
มีกระดาษ มีแก้วกาแฟค้างทิ้งไว้
อืม
นะ ของเขิงมาวางระเขะระขะ แล้วไม่ใช่ของเราด้วย
ครับ
แสดงว่ามีคนมาใช้โต๊ะทำงานเรา
อือฮึ
แล้วก็ไม่เก็บให้เรียบร้อย
อืม
อารมณ์ของคุณโต้งตอนนั้นเป็นไงคะ?
อื้อฮือ <chuckles> ดูหน้าตอนนี้สิครับ
พุ่งแล้ว
<chuckles> เอาเรื่องเลยครับแบบ
เออ
อุตส่าห์เก็บ
เออ
โต๊ะไว้สะอาดแล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์เออ
ใช่หรือมีคราบสกปรกเลอะเทอะอีกเนี่ยหรือว่ากินอาหารสปาเกตตี้ยังมีเส้นอยู่เลยอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมเราก็เอาละแล้วถ้ายิ่งเราเป็นคนที่รักความสะอาดใช่ไหม
ครับ
ใน EP แรกๆที่เราพูดกันมาสะอาดระเบียบอย่างเงี้ย
อืม
โอ้เราก็รู้สึกเราจะทนไม่ได้
อืม
แต่ตอนเนี้ยถามว่าโกรธฉุนได้ไหมได้
อือฮึ
เพราะว่ามันโต๊ะของเราแล้วเขาทำไม่เรียบร้อยเขาไม่รับผิดชอบ
ครับ
แต่อาจารย์ชวนต่ออีกนิดนึง ปุ๊บถ้าเราเอาใจเขาใส่ใจเรานะ
อ๋อ
อ๋อ ส่งให้เพื่อนเนาะมานั่งประชุมคุยงานต่อเรากลับไปแล้วเราไม่ได้อยู่ช่วยเขาเลย
อืม
ส่งไว้แบบโปรเจกต์เร่งด่วนพอทำเสร็จปุ๊บแล้วคงดึกมากเลยอ่ะ
คงหิวคงสั่งอะไรมากินกันก็เลยเก็บไม่ทันก็เลยเลอะๆโอ้เออ
เออ ใช่ ใช่ ปุ๊บเราก็จะมี moment ที่ว่า ฉันไปหาความจริงนี้ก่อน
เมื่อกี้จากที่โกรธๆอยู่เริ่มดีขึ้นมาเลยครับว่านอกจากกลับได้กลับบ้านเร็วแล้วเพื่อนยังทำงานให้เราด้วยเออ
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่เราก็เอ๊ะไปถามก่อนสิเนาะใครมาใช้ตรงนู้นตรงนี้ทำโปรเจกต์อะไรเหรอมีอะไรให้เราช่วยไหมนี่
อืม อื
offer ซะอีกเห็นไหมอีกเวลหนึ่งเลย
ม อืม
มันเราได้เห็นไหมความรู้สึกเราเปลี่ยนเลยนะคะ
เปลี่ยนไปจริงๆครับเปลี่ยนไปจริง
แต่ถ้าเราแบบ แม่งใครวะอย่าให้รู้ฉันนะเดี๋ยวฉันจัดการเสียงเข้มมาแล้วกัดฟันกรอดกรอดมาแล้ว
ๆอืม อื มๆๆๆ
เห็นไหมอารมณ์ moment ต่างกันเลยแต่ถ้าเกิดเราเอาใจเขามาใส่ใจเราเราคิดหลายๆ option
ครับ
อย่าเพิ่งคิดว่า solution เดียวแล้วก็แบบแม่งใครวะฉันจะจัดการเลย
อื มๆๆๆ
อย่างนั้นเราแป๊บเดียว
แสดงว่าอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาสไตล์นี้เยอะมากแน่ๆเลยนะครับ
ใช่เราพอเราคิดเผื่อเราอาจจะเป็นคนนี้อาจจะเป็นเจ้านายหรือเป็นอะไรเขาอาจจะมีความเร่งด่วนคือเราเริ่มมีความ เห็นอกเห็นใจเริ่มเข้าใจลองคิด
ฝรั่งจะใช้คำหนึ่งนะอาจารย์ที่บอกว่าลองไปสวมรองเท้าของเขาแล้วเดินดู
โอ้โฮ อันนี้ชัดมาก
ชัดมากเลยครับ
ชัดมากซึ่งเป็นความที่พ้องกันที่ดีมากๆเลย
อืม
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอะไรคะวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกใส่ใจในเรื่องนี้
อืม
เลยมีสำนวนนี้ขึ้นมา
ครับผม
ตอนนี้พอใส่รองเท้านะคุณโต้ง มันมีเคสค่ะ
ครับ
มีเคสองค์กรหนึ่งอ่ะ เขาเป็นองค์กรที่แบบว่าต้องดูแลพนักงานซึ่งเป็นระดับล่างที่เป็นแบบว่า
อืม
unskilled labor
อืมครับ
เจ้านายก็สั่งไปสิผู้บริหารก็มีนโยบายไปสิ
อืม
แต่ตัวเองไม่เคยอยู่หน้างานเลย
ครับ
ไม่เคยรู้เลยแล้วพอสั่งเสร็จฉันจบ ฉันเป็นคนออกนโยบายออกกลยุทธ์ยูทำหน้าที่ยู
อืม อืมครับ อืมครับ
ไอไม่เกี่ยว แต่ว่าคุณก็ไม่เคยไปรู้เลยว่าไอ้หน้างานมันเจอปัญหาอะไร
อืม
ทำไมเขาทำไม่ได้ตามที่นโยบายให้ไปเขาติดขัดอะไรเขาต้องการ
อืม
support ช่วยเหลือตรงไหน
ครับ
ขาดอะไรเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เงินทุนเวลาคนทีม ถามเขาบ้างไหม
อืม
คุณไม่เคยถามเลย
ครับ
แล้วพอเสร็จมา report ทำไมทำไม่ได้อย่างที่บอก
อืม
คุณเปลี่ยนนะคุณเปลี่ยนโหมดบ้าง
ครับ
คุณลองไปเป็นลูกน้องบ้างไปทำดูซิไอ้ที่คุณพูดด้วยปากมันเร็วนะคิดก็เร็วนะแต่ลงมือทุกอย่างมันใช้เวลาค่ะคุณโต้ง
อืม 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 อืม
งั้นเอาใจเขาไปใส่ใจเราไปยืนในจุดที่เขาอยู่
อืม
เปลี่ยนฟังก์ชันกันบ้าง
ครับ
ขอยกตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ
เชิญเลยครับอาจารย์
เหมือนเชียร์เนาะ ผู้บริหารปั๊มน้ำมัน PT คุณพิทักษ์ค่ะ
อืม อืม
CEO จะมีวันหนึ่งนะผู้บริหารเองต้องลงไปที่ปั๊มค่ะ
อืม
ผู้บริหารน่ะ top management
ซึ่งปั๊ม PT ทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นปั๊มแบบเบอร์รองเนาะไม่ใช่เบอร์แรก
ใช่ ใช่แต่เขามีกลยุทธ์ที่ดีมาก
ครับ
ปรากฏว่าไงคะผู้บริหารเนี่ย ไปเช็ดกระจกค่ะทุกคนไปเช็ดกระจกไปเติมน้ำมัน
อืม ลุยเบอร์นั้นเลยเหรออาจารย์ <chuckles>
เบอร์นั้นจริงๆทำอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าคุณจะได้เข้าใจว่าน้องๆที่อยู่ที่ปั๊มอ่ะไม่ได้นั่งในห้องแอร์เหมือนพวกคุณนะ
ครับครับ
ไม่มีลูกค้าก็นั่งตากแดดร้อนๆฝนตกก็เปียกมอมแมม
อืม อืม
ลูกค้ารถมาเลอะเทอะก็ต้องเช็ดกระจกให้เขาเติมน้ำมันลูกค้าเข้าคิวรอลูกค้าอารมณ์เสีย
ครับ ครับ อืม
ทุกอย่างลงหมดเลยค่ะที่เด็กปั๊ม
อืม
ผู้บริหารต้องมีวันหนึ่งได้ลงไปแบบนั้น
อืม
กิจการบางที่ที่เป็นแบบ service restaurant ก็เหมือนกันผู้บริหารก็ลงไปเสิร์ฟค่ะ
อื ม
back office ก็ไปค่ะ มีเหมือนกันมีในคลิปนี้อาจารย์ยังเอามาแชร์เป็นเคสให้นักศึกษาได้ศึกษาเลยค่ะ
ครับ
บาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยแหละ
อืม
วันวาเลนไทน์
อืม
คนจะมากินเยอะ
อืม
back office ทั้งหลายแหละคุณไปหน้างานเลยแล้วคุณจะได้เข้าใจว่าที่ลูกค้า
อืม
complain ทำไมเสิร์ฟช้านู่นนี่นั่น
ครับ
เป็นเพราะอะไรคุณอยู่หน้างานคุณจะได้รู้
อืม ครับ
และเข้าใจว่าเพื่อนพนักงานด้วยกันที่เป็น front เนี่ย
อืม
ที่ต้องปะทะกับลูกค้าโดยตรงอะนะเสิร์ฟแล้วก็งานหนักๆหน่อยๆวันที่ลูกค้านั่งเต็มแน่นตลอดอะเข้ามาเนี่ย
ครับ
ข้าวฉันก็ไม่ได้กินห้องน้ำฉันก็ไม่ได้เข้า
อืม
แล้วลูกค้าก็ demanding มาก
request ตลอดอืมครับ
อย่างนู้นนี้พอกินเสร็จโต๊ะก็โอ้โหเขาบอกเหมือนสงครามเลยนะ
อืมใช่ครับ
ผู้บริหารใช้คำนี้เลยนะบอกเหมือนสงครามอยู่บนโต๊ะอาหารนะก็ต้องเก็บล้างเนี่ยพอเราไปอยู่จุดเขาเราจะเข้าใจเขามากขึ้น
<chuckles> อืม อืมต้องขอบคุณอาจารย์ปุ๋ยมากเลยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่แชร์เคสซึ่งเป็นแบบเคสในประเทศไทยเราเลยเนาะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่น่ารักนะครับไม่ว่าจะเป็น PT หรือว่าบาร์บีคิวพลาซ่าเนาะอาจารย์เนาะแล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมล่ะครับลองนึกภาพสิครับว่าเอ๊ะสำหรับตัวเราเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมนะที่เราได้หยุดคิดสักนิดหนึ่งแล้วก็ลองไปสวมรองเท้าก็ดูบางครั้งรองเท้ามันอุ๊ยสวมไปแล้ว
อืม
ยกไม่ขึ้นเลยอาจารย์ปุ๋ยมันหนักมากมันหนักมากแล้วโอ้โฮมันหนักขนาดนี้เลยเหรอหรือว่าอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้เออ
ค่ะ ค่ะ สวมไปรองเท้าพังแล้วผุพังส้นหาย
ใช่รองเท้าพังแล้ว ใช่ๆเมื่อกี้ก็โอ้โฮแค่ฟังบรรยากาศหน้าร้านบาร์บีคิวพลาซาเราก็โอ้โฮวุ่นวุ่นพอสมควรหรือว่า
บับ ใช่
บรรยากาศในปั๊ม PT เนาะ แดดร้อนหรือว่าฝนตกเปียกมอมแมมอย่างเงี้ย
อืม ใช่ แล้วพอทำอย่างนี้นะคุณโต้งมันไม่ใช่แค่เราจะได้ความคิดได้ไอเดียเข้าใจเขา
ครับ
สิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกค่ะ
อืม
เราจะเข้าใจความรู้สึกของเขา
อืมครับ
คนที่ต้องทำงานอยู่ตรงจุดเนี่ย
ครับ
นี่อย่างคนเป็นเชฟไปอยู่หน้าเตาร้อนๆอย่างเงี้ยฝ้าขึ้นหน้าอย่างเงี้ยแล้วออเดอร์ก็มาแล้วจริงๆอาจารย์ยกย่องมากนะคนที่ทำแบบ
อืม ครับ อืม
ให้บริการอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นบาริสต้าเป็นเชฟเนี่ยเพราะอะไรเวลาลูกค้าสั่งมาเนี่ยคุณต้องแม่นมากเลยนะแม่นสูตร
อืมครับใช่ๆๆ
สั่งแกงส้มต้มยำ
อืม
ผักบุ้งไฟแดงคุณต้องใส่สัดส่วนอะไรเท่าไหร่ยังไงส่วนผสมอะไรมั่งคุณต้องไม่หลุดนะ
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วต้องทำอร่อยด้วยแล้วก็ต้องรวดเร็วด้วยโอ้โหตรงนี้คุณสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเข้าใจเขาอะเราจะรู้สึกถึงความรู้สึกของเขาด้วย
ครับ อย่าลืมนะครับผมความรู้ ที่เรามีเนาะหรือว่าข้อมูลสถิติต่างๆในห้องประชุมก็ดูเป็นความรู้เนาะอาจารย์แต่นอกเหนือไปจากนั้นคือความรู้สึกครับ
ใช่
ความรู้สึกหรือว่า feeling เนาะตรงนี้ลองเก็บไป เป็นเรื่องราวดีๆที่จะนำไปพัฒนาองค์กรหรือพัฒนาตัวเราดูนะครับว่าถ้าเรามีโอกาสได้เอาใจเขามาใส่ใจเรานอกจากเราจะได้รู้แล้วว่าเขาเป็นยังไงเนาะเราจะได้รู้สึกอีกด้วยว่าเขารู้สึกยังไงเนาะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ พอตรงนี้มันจะเชื่อมโยงกับของที่เรียกว่า outward mindset
อาครับอาจารย์ครับ
เนาะแต่จริงๆเดี๋ยวเราอาจจะมี EP ที่จะขยายเรื่องนี้ต่อเนาะแต่ตรงนี้ขอลิงก์นิดนึงคือว่าพอเราเอาใจเขามาใส่ใจเราคือการที่เรามองออกไปในจุดของคนอื่นนะคะ
ได้เลยครับ ครับ
มองออกไปนอกกล่องของตัวเอง
อืม
ไปอยู่ในจุดเขาแล้วเราเข้าใจเขามากขึ้นและที่อาจารย์อยากขยี้เพิ่มก็คือว่าอาจารย์ยังเอามาแชร์กับนักศึกษาในคลาสค่ะคุณโต้งเพราะว่าอะไรคะพวกเราเองคนไทยไม่ค่อย
อืม ครับ
ถนัดในเรื่องของการแสดงความรู้สึกของตัวเอง
อ๋ออันนี้ใช่อันนี้ใช่
เพราะเราโดนแต่ว่าต้องจำ
อืม
และใช้แต่ความคิด
ครับ
พออย่างอาจารย์ให้นักศึกษาทำเองก็เหมือนกันนะอาจารย์บอกว่าแยกให้ออกนะความคิดกับความรู้สึกต่างกัน
อืม
คุณคิดเห็นอย่างไรนั่นคือความคิดเป็นการแล้วก็ต้องมากระทำยังไงต้องเป็นคำกริยาเป็น verb
ใช่ ครับ อือฮึ
เป็นการกระทำเนาะแปลความคิดเป็นการกระทำ
ครับ
แต่พอคุณถ้าคุณได้กระทำสิ่งนั้น action นั้นแล้ว
คุณรู้สึกอย่างไร
คุณรู้สึกอย่างไรนี่คือ emotion กับ feeling ของคุณ
อืม
ซึ่งต้องเป็นคำวิเศษ
ครับ
เป็นคำคุณศัพท์
ครับ
ที่แสดงอาการอย่างเช่นรู้สึกดีใจเสียใจว้าวุ่นใจเศร้าใจ
อืม
โศกเศร้า หรือว่าตื่นเต้น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนี่คือความรู้สึกปรากฏว่าอาจารย์ขนาดให้นักศึกษาทำอย่างเงี้ยเขายังเขียนแยกยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากเน้นย้ำใน
อืม ไม่ได้ใช่ใช่
EP เนี้ย พอเราคิดอะไรแล้วอะเราพยายามพอเรามี empathy อะเราจะมีเรื่องความรู้สึกเข้ามา
ครับ
feeling แบบไหน ทำไมคนที่ทำทางด้าน marketing
อืม
ที่ต้องสื่อสารการตลาด เขาจะต้องไปเข้าใจผู้บริโภคเข้าใจลูกค้า
ครับ
เขาไม่ได้สื่อสารแค่คำพูดนะ
อืม
แต่เขาจะต้องสื่อสารและลิงก์ไปสู่เรื่อง feeling ของลูกค้าด้วย
ครับ อา
มันมีเคสหนึ่งอาจารย์ขอยกตัวอย่างนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี้ในวงการอสังหาค่ะคุณโต้ง
อืม
ปรากฏว่าอสังหาแข่งขันสูงมากเนาะ
ครับ
ทั้งแนวราบแนวนอนนะ แนวตั้งอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามีบ้านเดี่ยว นะเซลล์ก็โอ้โหมีลูกค้ามาดูก็พาไปดูแล้วลูกค้าสามีภรรยาคู่เนี่ย
อืม อืม
เขาก็ shopping around ดูมาเยอะแล้วหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แล้วยังตกลงไม่ได้ว่าจะเอาเจ้าไหน
อืม ครับ ครับ
รู้ไหมคะการตัดสินใจซื้อเนี่ย purchasing power ส่วนมากจะอยู่ที่ผู้หญิงที่แม่บ้าน
อืม อืมอันนี้จริงครับ <laughs>
แล้วผู้หญิงตัดสินด้วยอารมณ์หรือเหตุผล
ต้องอารมณ์อยู่แล้วครับผม
แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องยืนยันคำตอบของคุณโต้งค่ะ ปรากฏว่าไปดูบ้านตัวอย่างหลังหนึ่ง เซลล์ก็อธิบายใหญ่เลยฟังก์ชันการใช้งานห้องนอนห้องน้ำอะไรเงี้ยนะเก็บของถูกใจหมด
อืม ครับ ครับ
ราคาพอๆกัน location คล้ายๆกันเขาตัดสินใจไม่ถูกระหว่างสองโครงการเนี่ย
ครับ
แต่มาจบที่โครงการหนึ่งพอดีเซลล์ present ว่าไง เนี่ย ทางเข้าหน้าบ้านนะครับ เราจะมีตู้เก็บรองเท้าได้ประมาณ100คู่
อื้อฮือ
ภรรยาบอกเอาแหละบ้านหลังนี้เลยค่ะ
บ้านหลังนี้เลย
ตอบโจทย์ชีวิตฉันค่ะ ผู้หญิงมีรองเท้าเยอะมาก
ครับ
แล้วถ้าเกิดไม่มีตู้รองเท้าดีๆ
ครับ
ใช่ไหมจอดระเขะระขะหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดระวังสัตว์ร้ายเข้ามาในรองเท้าอันตรายมากๆ
อืม ครับ
พอ ฟังก์ชันที่นี่นะตอบโจทย์เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิงว่า
อืม อื
ฉันต้องการที่เก็บรองเท้าอย่างปลอดภัย
ม ครับ
เขาซื้อบ้านหรือว่าซื้อที่เก็บรองเท้าคะคุณโต้
<chuckles> เขาซื้อบ้านทั้งหลังนั่นแหละครับ แต่ว่าที่เก็บรองเท้าใช่
ตัดสินด้วย เป็นตัวตัดสินทำให้เขาเลือกโครงการนี้
ถูกต้อง ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมคะ พอเข้าใจความรู้สึกแล้ว การทำงานร่วมกันนะ ระหว่างอะไรคะ ผู้ขายโครงการกับลูกค้า
อืม
จบปิดดีลได้
อืม
ถ้าในที่ทำงานของเราล่ะ
นั่นน่ะสิครับอาจารย์ ถ้าเราเข้าใจความรู้สึกเนาะของน้องๆที่ทำงานหรือน้องๆเข้าใจความรู้สึกของหัวหน้าว่าอ๋อการที่เราเตรียมเอกสารไปแบบตกๆหล่นๆอยู่ประจำแต่ถ้าเราเตรียมได้สมบูรณ์ไม่ต้องให้พี่เขาคอยแก้ไขบ่อยๆเราเข้าใจความรู้สึกเขา
อืม ใช
มัน่ก็เปิดประตูบานใหญ่ออกไปเลยหรือกลับกันเนาะจากผู้บริหารระดับสูงลงมาเข้าใจความ
อืม
รู้สึกของพนักงานระดับล่างก็เปิดประตูบานใหญ่ในการที่จะไขเม็ดเงินเข้ามาสู่บริษัทมหาศาลเช่นกันเนาะอาจารย์
ใช่ แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขมีความเข้าใจกัน แล้วก็เอื้ออาทร
ครับ
เอื้ออารีต่อกัน
อืม
ช่วยเหลือกันแล้วมองว่าเราคือทีมเดียวกัน
อืม
เนี่ยตรงนี้สำคัญมันจะตอบโจทย์อะไรคะวัฒนธรรมองค์กร
ครับ
แล้วก็นำไปสู่เป้าหมายที่องค์กรตั้งไว้
ครับ
นะ purpose ขององค์กรที่มีอยู่เนี่ย ทุกคนมีส่วนร่วมค่ะ
อืม
ร่วมกันสร้างไม่ใช่แบบ ถ้ามันคนละทิศคนละทางคนละทีมนะผู้บริหารก็คิดไปสิ คุณก็ให้นโยบายไปสิ
อืม
ฉันไม่ทำสักอย่างมีอะไร
อืม
ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดน้องก็บอกว่าไม่เคยเห็นใจบ้างเลย ผมเนี่ยทำโอทีมันมีเคสหนึ่งเนี่ยเรื่อง Empathy ชัดเลยโอ้ตัวอย่างเยอะมากเคสนี้ <laughs> ปรากฏว่าน้องนะเด็กผู้ชายที่ตั้งใจรับผิดชอบมาก
ครับ เชิญเลยครับอาจารย์ <laughs> เชิญเลยครับ
แล้วก็เป็นแบบ content creator
ครับ
ทำงานหนักจนกระทั่งตัวเองก็นอนที่ออฟฟิศเลยนะ
อืม <chuckles>
เพราะว่างานเร่งด่วนเบอร์นั้น
เบอร์นั้นเลยครับ
แล้วจนน้องตอนหลังป่วยเข้าโรงพยาบาล
อืม
พี่ก็แค่บอกเอ้ยน่าที่แล้วมาพี่ก็เออเองทำได้ข้าเชื่อสู้ๆ
อืม
คือพูดแค่อย่างเงี้ย
ครับ
แต่พอครั้งนั้นน่ะงานเร่งด่วนมากลูกค้าก็รออยู่
อืม
พอน้องออกจากโรงพยาบาลปุ๊บ น้องไม่กลับบ้าน
อืม
ตรงดิ่งมาที่ออฟฟิศเลย
อืมทุ่มเทขนาดนั้นโอ้โฮ
มาทำงาน พร้อมถุงยา
อืม
นี่พี่หัวหน้างาน แค่ทำง่ายๆคุณโต้ง
อืม
นี่นะ เฮ้ยเอ็งเป็นยังไงบ้างวะ
โอ้
คือมีภาษากายมาแล้วก็แบบ
เนี่ยครับความรู้สึกใช่
เฮ้ย เป็นยังไงดีขึ้นไหม ไม่ต้องรีบมาทำงานก็ได้กลับไปพักผ่อนก่อน
ครับ อืม
คือน้องแบบไม่ต้องกินยาเลยค่ะ
ใจฟูเลย <chuckles> หายหายไข้เลยนะครับ <chuckles>
เออยาที่หอบมาจากโรงพยาบาล เออ หายเลยค่ะ คือน้องเขาสัมผัสได้ถึงว่า เอ้ย พี่เขาเอื้ออาทรนะ เขาใส่ใจอะ
อืม อืม
ที่แล้วมาแค่มีแค่คำพูดไง เฮ้ย
อืม
เอ็งทำได้สู้ๆ แล้วยังมีระยะห่างอยู่นะ
ครับ
อันนี้มีภาษากายมีการสัมผัสแล้วก็แบบแสดงคือความเอื้ออาทร
ครับ
มีสายตา มีน้ำเสียง
อืม
โอ้โห น้องเขาหายป่วยเลย
อืม
ทำงานตายเลย
อืม
เห็นไหมคะ แค่นี้เอง
ลองดูนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากเรื่องราวของความรู้ที่เราได้เรียนรู้ในงาน HR เพื่อที่จะทำให้ตัวเราเองมีความสุข คนรอบข้างเรามีความสุข ที่ทำงานเรามีความสุข ยังมีเรื่องของการเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถขยายวงกว้างออกไปได้นะครับ วันนี้เราโอ้โหได้รับฟังเคสตัวอย่างเนาะสนุกทุกครั้งที่อาจารย์เอาเคสตัวอย่างมาให้ฟังเพราะว่าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงนะครับ
ค่ะ แต่อาจารย์ก็อยากฟังเคสของคนอื่นบ้างนะคะ
อ๋อสามารถ
อยากเห็นใน YouTube <laughs> ค่ะมาแชร์เนาะ
พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับใน YouTube เพราะว่าพิมพ์ได้ไม่จำกัดเลยนะครับมาแชร์กันดูบ้างนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ยังมีช่องทาง Spotify แล้วก็ Blockdit ด้วย
มา
นะคะ
เยี่ยมเลยนะครับสำหรับ episode ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันใน episode ถัดไป episode นี้นะครับ Give Me 5 Podcast ลาไปก่อน Podcast ดีๆสำหรับคนวัยทำงานนะครับทั้งที่ทำมานานแล้วทำมาสักระยะหนึ่ง หรือว่าเพิ่งทำงานก็มาสนุกร่วมกันได้กับ Give Me 5 Podcast ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ